ครับวันนี้อยู่บกส สถานีขนส่งหมอชิดกรุงเทพครับจะกลับบ้านนะครับทีนี้ หลังจากมาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวสวนจตุจักรแล้วครับ หาซื้อกับข้าวกินก่อนครับตอนนี้บ่ายหกโมงเย็นกว่าแล้ว <laughs> ครับผมขอให้ไอ้ผัดกะเพราหน่อยพี่มีบ่
เอาอะไรดี มีกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบกะเพราทะเลกะเพราเนื้อกะเพราไก่ก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาไอ้ เดี๋ยวมีลาบก้อยป่ะ
มีครับมีลาบมีก้อยมีต้มขมมีต้มแซ่บ
ลาบลาบก้อยไอ้เนี่ยเนี่ยงัวป่ะ
อะไรนะ
เนี่ยเนี่ยวัวไหมครับ
เนื้องัวครับ
เอาเอาลาบก้อยก็ได้พี่
อ่าเป็นก้อยขม
ใช่ครับ
ก้อยขมหนึ่งต้มขมต้มแซ่บด้วยไหมครับ
ก้อย ไม่ไม่เอาแต่ก้อยผมกับข้าวเหนียว
ครับผมเชิญที่เลือกที่นั่งได้เลยครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ก้อยขมหนึ่งเหนียวหนึ่ง นะ
ร้านอาหารตามสั่งร้านส้มตำมีลาบก้อยด้วยครับอยู่นี่ครับเนี่ย สถานีขนส่งหมอชิด ใหม่ในกรุงเทพมหานครครับ มีร้านอาหารตามสั่งแถวๆนี้ด้วยครับ ที่แถวนี้มันเป็นตลาดครับเดินเข้าไปเนี่ย ตลาด ขายเสื้อผ้าขายอะไรมีร้านเซเว่นด้วยขายพวกหมวกพวก สินค้าแฟชั่นด้วยแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารตามสั่งด้วยครับนี่ครับร้านนี้เลย ลาบก้อยต้มขม มีอาหารอีสานขายด้วยครับ ช่วงขากลับบ้านแล้วนะครับ ครับช่วงนี้ขากลับบ้านแล้ว บรรยากาศในร้านเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับสั่งก้อยลาบอยู่ครับ บรรยากาศคนนั่งกินในร้านนะตอนนี้ ร้านแม่อุบลครับ ชื่อร้าน ชื่อร้านแม่อุบลนะครับ <laughs> ร้านแม่อุบลครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ร้านแม่อุบลเอ้ยบ้านอยู่อุบลเหรอพี่
ไม่ครับ คนกรุงเทพนี่แหละครับ
โอ้เหรอ
แต่ว่าแฟนชื่ออุบลก็เลยใช้ชื่อแฟน
โอ้ โอ้ อ๋อก็เลยชื่อ <laughs> ครับโอ้ โอ้บรรยากาศนะบรรยากาศห้องครัว
มาถึงหน้าห้องคุณโรสแล้วแกก็บอกว่า
ดู บรรยากาศห้องครัว
สภาพนั้นคือสติแกหายไปเลย
ยอดเลย นี่ครับเรียบร้อยครับลาบก้อยครับ
อ๋อโอเคเห็นแล้วครับ
ครับผม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้า
ใช่ครับ
โอ้ยเมื่อไหร่
นะครับ
ผมเลยยางหาแล้วนี่วางก่อนเลยครับเอาไปเจียงนะครับ
อืม
กะเพราหมูสับหนึ่ง
รถก็จะออกช่วงมัน บ่ายห้าโมงเย็นกว่าครับ ก็ซื้อตั๋วไว้แล้ว อร่อยมากครับพี่
แล้วส่งของคุณแปดบาทขออนุญาตค่ะ
ก็
ว่านี้ก็ แนวคนขับไป
ก็ขึ้นรถ สาย นะครับขนส่งจำกัดครับ สายกรุงเทพกาฬสินธุ์ นะครับ ค่าตั๋วค่าตั๋วสี่ร้อยสามสิบหกบาทครับก็ผมก็จะไปลงอำเภอยางตลาดแถวกาฬสินธุ์บ้านผม
ขออนุญาต ตำพุงลึกสุดจานที่
มันยังเรียกใครเนี่ย โอ้ยเมื่อยมือมือเมื่อยน้ำแดงขุนแน่นที่เนี่ย เมื่อยแต่ตุ๊กตุ๊กก็พอเมื่อรุ่นเนี่ยนะ ที่เจ้ายังผ่านรอบแรกเลย
ออกเลยครับไม่มีแก้วครับ
ไอ้รอบสองเจ๊นอนนี่เด้ขานอนนี่ เนี่ยเขาว่าน้ำถูกปอด เลยประมาณ ไปรอบสองนี่ ปอดมันมียังเขาอยู่นะทำ น้อยเดียวนะปอด
ต้องกินข้าวไว้ก่อนว่าถ้าขึ้นรถไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะมีข้าวกล่องแจกหรือเปล่า โดยปกติผมขึ้นรถกลับบ้านทุกครั้งนะครับ ขึ้นรถรวมบขสนี่ก็ เขาจะมี นมมีอะไรแจก แต่ว่า ข้าวกล่องนี้ยัง ก็ยังไม่ไม่ค่อยได้ครับ เขาไม่ค่อยแจกข้าวกล่อง เขาต้องกินข้าวเผื่อไว้ว่าก็ขึ้นรถไปแล้วมันไม่ค่อยมีโอกาสได้ ลงรถกินข้าวเพราะว่ารถเมล์รถทัวร์ก็จะขี่ ยาวเหยียดเลย เดี๋ยวดึกมามันก็จะได้ ไม่หิวข้าวนะต้อง กินรองท้องไว้ก่อน กับข้าวร้านนี้เมนูเยอะมากเลยนะครับ
มีอาหารตามสั่งกะเพราหมูกรอบคณะน้าหมูกรอบกะเพราทะเลกะเพราเนื้อกะเพราไก่ไข่เจียวอาหารอีสานลาบก้อยผัดไข่ปู กะเพราหมูสับใช่ไหม กะเพราหมูสับหนึ่ง เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม โค้กเป๊ปซี่ขาวกันนะครับ เป๊ปซี่ก็มีขวดครับโอเคครับ
ที่อยู่บนคือ ในรถเราอยู่ไหน
อืม อร่อยมากข้าวเหนียวจนหมด <laughs> อร่อยจนข้าวเหนียวหมดเกลี้ยงครับ เรากินข้าวอิ่มแล้วครับก็ เดินต่อ เพราะว่าผมฝากของไว้กับยายคนหนึ่งนะครับเพราะว่า มาซื้อของอยู่ตลาดจตุจักรซื้อพวก <laughs> ปลาพวกอะไรไปเลี้ยงไม่เฉยหรอกมาเที่ยวเล่นเฉยครับก็ หลังจากกินข้าวแล้วก็เข้าไป จะรอรถเดี๋ยวบ่ายห้าโมงกว่าแล้วรถก็มาแล้ว ขึ้นรถกลับบ้านครับ ครับหมอชิดใหม่ครับบขสหมอชิดใหม่ สถานีขนส่งหมอชิดใหม่กรุงเทพมหานครครับ ครับผม ฮะ
โอ้
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับอันสิไปเซ่น้อง
ว่าจะไปเพิ่งมาจากบ้านนี่แหละ
โอ้ครับครับโอ้ครับขอบ
คลิปเจ้าอยู่ดิ
พี่ขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> เออครับขอบคุณหลายๆให้กลับบ้านให้ ถ้าสวนจตุจักร ครับ
แถวนั้นล่ะ
บอก โอ้ครับครับครับ ทางนี้ทางเข้าศูนย์อาหารเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าโอ้อาหารผมเดินไปกินตั้งไกล ไม่รู้จักว่าแถวนี้ มีศูนย์อาหารด้วยนะครับ แถวบขส ศูนย์อาหารนะ คนน่ากินอาหารเยอะนี่ นี่มีร้านเซเว่นด้วย ครับ ฝากของไว้แถวๆนี้แหละ <coughs> พอดีคนก็มารอต่อคิวกัน ซื้อตั๋วกลับบ้านเยอะทีเดียว นี่ครับ เยอะมากเลย กลับบ้านเกิด อ่าผมเดินไปผม เอา ของฝากไว้กับเขาเมื่อกี้ผมไปกินข้าวนะครับ คนเยอะจริงๆเลย นี่ครับก็ตรงตรงที่ผมเอาของวางไว้ ขอบคุณหลายๆยาย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่ดูแลของให้ <laughs> กินเขาอิ่มแล้ว <laughs> ย่างไปกินทั้งปุ่นยังสิมีร้านค้า แถวนี้แถวนี้มันหาร้านค้ายาก ร้านขายกับข้าวไม่ค่อยมี ผมย่างไปกินทั้งปุ่นเดินไปกินฝั่ง ทางกาฬสินธุ์ครับยาย ใช่ เดินไปกินทางฝั่งด้านนู้นถึงจะได้กับข้าวเมื่อกี้ <laughs> ไม่กลัวรถออกก่อน
รถออกกี่โมง
น่าจะบ่ายห้าโมงกว่ายายดูเขาบอกเขาว่า
นี่ก็ห้าโมงกว่าเหมือนกันแหละ
เหรอครับอ๋อ อ๋อยายไปภูเก็ตเหรอ
ส่วนการเดินทางขาออกผู้โดยสารสามารถเดินทางมาใช้บริการ
ถ้ายายอยู่ภูเก็ตเลยเหรอยาย
สถานีขนส่งหมอชิตสองได้ตามปกติ โดยรถโดยสารจะออกตรงเวลาตามที่ระบุในตั๋ว
อ๋อครับ
จึงขอให้ท่านผู้โดยสารตรวจสอบข้อมูลในตั๋วโดยสารเช่นเส้นทาง
ครับผม อ๋อ
เวลารถออกชานชาลาที่ขึ้นรถก่อนออกเดินทางทุกครั้ง